เพราะว่ามีหลายรายมากขึ้นทุกทีทุกทีว่าถ้าลูกชายตายไปมีเงินบำนาญพิเศษตัวเองต้องคืนเงินเบี้ยยังชีพคนชราที่ได้มาบางคนหลักหมื่นไปปลายบางคนเป็นแสนคุณยายท่านนี้ค่ะอายุ70ปีแล้วบอกเครียดมากเลยถึงขั้นไปบนบานศาลกล่าวบอกว่าขอเถอะค่ะขอให้ไม่ต้องคืนถ้าเกิดสมมุติรัฐไม่เก็บเรียกคืนยายนะยายจะโกนหัวแก้บนเลยไปดูหน่อยค่ะ
เออ
คือเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยเธอให้ช่วยลูกเถอะถ้าพ่อนายกช่วยได้ก็จะโกนหัวให้หมดทุกหมดโศกเลยให้ช่วยเธออย่าจนมากเลย อันนี้นะให้หมดหนี้หมดสิน
ครับ
ก็น่าเห็นใจอ่ะ
คือเข้าใจหัวอกยายอ่ะไม่รู้มันไม่มีทางออกแล้วไม่รู้จะพึ่งทางไหนเนี่ยพึ่งรัฐบาลก็ไม่รู้ได้หรือเปล่าท่านนายกจะช่วยยายไหมเนาะหรือต้องมาบนบานศาลกล่าวนี่ไง
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมก็คือให้จ่ายได้ภายใน1ปีแต่หลังจากนั้นเนี่ย
ให้ช่วยเธอให้ช่วยลูกเถอะ
ร้อยละ 7.5
ถ้าพ่อนายก
มีดอกเบี้ยด้วยไงประเด็นคือมีดอกเบี้ยด้วยนี่ยายประกอบแฟนประโคนอายุ70ปีค่ะนี่ไปกับพี่สาวพี่เขยจุดธูปกราบไหว้ศาลตายายหน้าบ้านที่อำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์บนบานเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะเนาะไม่รู้จะพึ่งใครไงอันนี้แสดงให้เห็นเลยนะไม่รู้จะพึ่งใครพึ่งรัฐก็คงไม่ได้ละมั้ง
เออ อืม
กลัวจะโดนเก็บเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนค่ะแล้วก็ตัวเองเนี่ย บอกว่าถ้าสำเร็จนะถ้ารัฐไม่เรียกเก็บนะเราได้เบี้ยเงินชราเหมือนเดิมนะจะโกนหัวแก้บนเลยให้หมดทุกข์หมดเคราะห์นี่คุณยายเอารูปของลูกมาให้ดูคืออะไรคือคุณยายน่ะได้เงินบำนาญพิเศษจากลูกที่เสียชีวิตไงตอนนั้นลูกเป็นอาสาสมัครทหารพรานเสียชีวิตในหน้าที่เมื่อปี
อืม
2542 ก็ต้องได้บำนาญพิเศษถูกไหมแต่ปรากฏว่าแกก็มาได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยทางอบต.เขาก็บอกว่าจะได้2ทางไม่ได้นะยายงั้นคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมา บวกดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปีอีกแกได้มาเกือบ9ปีโดนเก็บย้อนหลัง
เอาที่ไหนล่ะฮะ
58,800 นี่ยังไม่รวมดอกเบี้ยร้อย 7.5 ต่อปีก็จะเอาที่ไหนไง
เออ
แกก็เลยบอกไม่มีต้องมาบนบานศาลกล่าวตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เทศบาลมาแจ้งว่าจะชะลอการเก็บเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนนะคะมีแค่อำเภอกับทหารที่มาเยี่ยมและเอาของมาให้แต่ยายบอกโอ้ยทุกวันนี้นอนไม่หลับค่ะยังกังวลลำพังหาเงินกินไปวันๆยังลำบากมีแค่รายได้จากเงินบำนาญลูกชายที่ตายไปแล้วเดือนละ
อืม
10,000 บาทเท่านั้นแล้วยายจะเอาที่ไหนมาคืนเกือบแสนไปฟังหน่อยค่ะ
ถ้าพ่อนายก ต้องให้เขาก็ห้ามไม่ได้ให้เขาเนาะ ไปหาที่ไหนให้ได้เขาไปอย่างนี้แหละ
ค่ะ แล้วตอนนี้มีคนมาบอกอะไรหรือยัง
ยังไม่มีเลย
เทศบาลเขา
เทศบาลก็ไม่เห็นมาทำอะไรเลย
อืม ค่ะ
เงียบเลย
อืม แต่ตอนนี้ยังกังวลอยู่ไหมในเมื่อทางเทศบาลยัง
กังวลเลย
อืม
จ้ะกังวลมาก
ส่วนในวันที่ 26 เมษายนนี้เดี๋ยวคุณยายต้องเดินทางไปศาลตามนัดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเทศบาลยังยืนกรานจะเรียกเก็บเงินคืนทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ยโดยไม่ให้ผ่อนชำระถ้ารัฐบาลจะช่วยเหลือคุณยายบอกจะดีใจมากคุณยายไม่ต้องกังวลดิฉันบอกอย่างนี้เลยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของชีวิตสิ่งที่ยืนยันได้นะตอนนี้คือ1ไม่ดำเนินคดี
อ้าว อืม อืม
กับคนแก่ใดๆก็ตามซึ่งมีประมาณ 6,000 กว่าคนทั่วประเทศไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ส่วนเงิน ถ้าเกิดยังเหลือเรียกคืนแต่ถ้าไม่เหลือไม่ต้องคืน
สบายใจได้
อาจารย์วิษณุบอกแบบนี้ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีจะไม่ทำคนแก่แน่นอน
ดีครับนะเห็นด้วยเลย
ก็ห้ามไม่ได้
ลงใต้บ้างดีกว่าครับที่
<laughs>